โอเค สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้นะเราจะมาทำการเล่าประวัติของตัวละครตัวหนึ่งชื่อว่า เอ่อ kitten นะ แม่สาวเอิมเออว่าไงดี แม่สาวผ้าพันคอแดงนะ ซึ่ง kitten นี้นะ มีความคล้ายคลึงกับเอ่มการเอาฟิกผสมคาร่านะ แต่ก็ไม่เชิงนะว่าตัวนี้มันจะมีบทอะไรหรือเปล่านะ เนื่องจากมันเป็นตัวละครที่ถูกแต่งขึ้นมานานแล้วล่ะ แต่ไม่ค่อยมีบทบาทในด้านการต่อสู้กับพวกแซนโลกอื่นนะ แต่หลักๆแล้ว ถูกไปทำเป็นแบบ comic จิ้นกันมากกว่านะ ซึ่ง kitten นี้นะเป็นตัวละครเอ่อมนุษย์ผู้หญิงนะผ้าพันคอสีแดงใส่ชุดสีดำนะ ซึ่งมีแบบเรียกว่าไงดีพลังปฏิทาน ซึ่งให้นับตอนนี้มีผู้มนุษย์ที่มีพลังปฏิทานอยู่สามคนนะ ซึ่ง kitten kitten นะ kitten มีคนคนรู้จักอยู่กี่โลกวะ ตัวเธอเองก็มีหลายหลายโลกเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นร่างแบบร่างเฟลร่างสวับอะไรพวกนี้นะฮะ หรือโอเชียนเทล kitten ก็มีนะ kitten นี่แปลภาษาอังกฤษคือลูกแมว ไม่รู้ไหมต้องชื่อนี้ ไม่รู้เหมือนกันแต่หลักๆแล้วตัวละครตัวนี้นะ เป็นตัวละครที่มีบทบาทเกี่ยวกับ เอ่มการเอาไปจิ้นกับพวกคาร่ากับฟิกนะ ซึ่งหลักๆแล้วนะ เรียกว่าไงดี มันเป็น comic แนวสนุกมากกว่าแบบแนวต่อสู้นะ เนื่องจากชาวยูริยูริเรานี่อ่านทีที่อึ้งกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ซึ่งตัว kitten นี่นะ มีเอ่มเรียกว่าดี มีหลายโลกอ่ะ มีตัวตนอยู่หลาย AU นะ ไม่ว่าจะเป็นเอออาแบนบ้างเอออาแบนนี่ยังไม่รู้ว่าชื่ออะไรวะอบิสนะ เอ่มชื่ออะไรนะอาบิสเทลนะ ที่มันเป็นแบบแซนที่มันมีปีกน้ำแข็งอะไรพวกเนี้ย ซึ่งตัวตนนี้เหมือนมีแล้ว เพิ่งมีคนวาดมานะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าหายังไงเป็นแต่หลักๆแล้ว ตอนนี้เพิ่งเจอของอะไรนะสเวฟเฟล kitten นะ ซึ่งเรียกว่าดีมันมีหลายโลกเกินไปอ่ะ จนตอนนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าตัวไหนแม่งเป็นตัวได้รับบทบทบาทเยอะบ้างนะ หลักๆตัวหลักของ kitten จะมีบทเยอะกว่านะ ซึ่ง kitten นั้นสนิทกับฟิก AU หลักนะ ซึ่งฟิกใน AU ที่มี kitten อยู่เนี้ย มันเป็น AU ที่แบบเรียกว่าไงเนี่ยอันเป็น AU ประมาณอนาคตหน่อยนะ ที่แบบพวกฟิกนี้อายุสิบห้า สิบสี่กันแล้วนะ ประมาณนี้นะ ซึ่งโลกนี้ก็มีคาร่าอยู่ด้วยนะ แล้วก็เป็น AU ที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อไม่รู้เหมือนกันจะพูดว่ายังไงดี เนื่องจากทั้ง comic แม่งเป็นไม่ค่อยมีเกี่ยวข้องกับการต่อสู้อะไรมากเกี่ยวข้องกับเรียกว่าไงดี ตามภาพอะคู่รักกันทั้งนั้นแล้วก็ kitten ร่างแกสเตอร์นะแกสเตอร์ kitten เท่าที่รู้คือเป็นร่างที่ เกี่ยวข้องกับแกสเตอร์แหละแต่มีหัวใจตัวเป็นหัวใจเป็นสีดำแล้วก็มีรอยร้าวเกิดขึ้นมานะ ซึ่งสำหรับประวัติ kitten นะ เราหาเต็มที่แล้วนะแต่หาไม่เจอเลย มันจะเป็นมนุษย์คนใหม่ที่ไม่ได้กล่าวถึงเนื้อเรื่องว่า kitten นี้มาจากไหนนะ ซึ่ง เท่าที่รู้มาเพิ่งมีคนเอาไปวาดแล้ว kitten ปะทะเอ่อเบตตี้นะฮะซึ่ง เป็นอะไรที่อึ้งอย่างหนึ่งคืออะไรวะ มันจะเอาพลัง ความกลัวปะทะกับอะไรปฏิทาน ปฏิทานที่แบบผสมกันของฟิกกับคาร่าได้ยังไงนะ จาก kitten ในนี้ kitten นั้นนะมีพลังของฟิกกับคาร่าอยู่นะ อืม แถมกับตัวมันเองในหลายหลายๆโลกเองก็มีความโหดแตกต่างกันไปนะ ซึ่งหลักๆแล้ว comic ที่ผมเจอคือจะเป็นของโรสเทลนะ เราย่อๆคือโรสเทลนี้เป็นโลกคล้ายๆของอะไรนะ ฟลาเวอร์ฟลาเฟนอะ ซึ่งโรสเทลนี้จะเป็น ประมาณว่าแซนแซนคลาสสิกนี่แหละแต่เปลี่ยนสีออกแดงๆหน่อยอ่ะเออ ส่วนอันเดอร์เฟลนี่คือไอ้เฟลเฟลแซนนี่คือเป็นตัวดีนะในอันฟลาเวอร์เฟนเนี่ย ซึ่งโรสเทลนี้แซนก็เป็นตัวดีแหละแต่ทั้งเรื่องคือทุกอย่างมันเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสีแดงอ่ะแล้วเรื่องเรื่องออก dark หน่อยนะออกมืดมนอ่ะ ซึ่งฟิกนี่เท่าที่รู้คือมันเป็นผู้หญิงวัยรุ่นแล้วนะ โอเค แล้วก็ มากันต่อที่เรื่องของ kitten เลยนะ kitten นั้นเป็นตัวละคร ที่ค่อนข้างที่จะชอบการแบบไป แกล้งพวกฟิกกับคาร่าแต่ก็ชอบฟิกกับคาร่านะ ส่วนพลังของ kitten นี้เราก็ไม่มั่นใจว่ามีอะไรมั่งนะ เคยเห็นตอนสู้กับอะไรเบตตี้เห็นมีไฟสีแดง ลูกตาสีแดงอยู่ข้างหลังนี้ไม่รู้ว่าแกตเตอร์บัตเตอร์อะไรกันแน่นะแต่หลักๆ kitten ใช้ดาบคาตานะเป็นอาวุธนะ แล้วก็ ตัวเธอในหลายๆโลกเนี่ยอย่างร่างของเฟล kitten เนี่ยใช้เคียวเป็นอาวุธนะ ส่วนร่างของสวับสเวปนี่ไม่รู้ว่าใช้อะไรเป็นอาวุธนะ เนื่องจากเรายังไม่รู้ว่าร่างสวับนี่ใช้พลังอะไร เป็นอาวุธ โอ้ยหาไม่เจอเลยร่างสวับเนี่ย โรสเทล kitten นี่หลักๆแล้ว ตัวเธอไม่ค่อยปรากฏตัวมาแต่ เป็นเพียงแค่เรียกว่าไงดีตัวละครอาจจะเข้ามาใน comic ของ kitten ในอนาคตนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีคนรู้จัก kitten หรือเปล่านะแต่หลักๆแล้วก็ไม่น่ารู้จักกันนะ แล้วก็ comic ของ kitten นั้นนะมี เขาเรียกว่าร่างอะไร อืม อ๋อรู้ละ นี่จาก comic ของ kitten นะนะมีร่างตัวเองกลายเป็นร่างผู้ชายอยู่บ้างนี่มาจาก AU เอิม AU ที่แม่งเปลี่ยนเพศตัวเองมันชื่อ AU อะไรวะไม่ใช่โรสเซไม่ใช่โรสเทลแน่นอนนะอันนั้นแซนกันเป็นเกย์ไปแล้ว อันนี้มันไม่เกี่ยว ซึ่ง kitten นั้นนะมันมีอยู่ในเอ่อร่าง Underworld Underworld AU ที่ผมรู้มาคือในแบบของ comic ของ kitten เนี่ยคือคาร่าผมสีขาวไปแล้วอะแล้วแม่งมีนิสัยที่โหดชิบหายเลย เอาเถอะยังไง kitten ในโลกนี้แม่งก็มีความโหดอยู่ในตัวด้วยเหมือนกันนะเนื่องจากมันเป็นโลกความชั่วร้ายไปแล้วอะแซนแม่งโคตรน่ากลัวเลย มีคนบอก ทอเรียวน่ากลัวสุดก็จริงนะ อืม โอเค ก็ขอพูดไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับ kitten เนี่ย เนื่องจาก comic นี้แม่งอ่านแล้วแม่งเอาเป็น comic comic ผ่อนคลายอย่างเดียวอะแม่งน่ารักทั้งเรื่อง นั่นแหละ ผมก็ไม่รู้จะพูดไงดีเหมือนกันแม่งน่ารักทั้งเรื่องเลย ซึ่งเอ่อ ก็ขึ้นกับคนอ่านแหละนะว่าคุณจะคิดยังไงกับ kitten นะว่า เนื่องจากผู้หญิงคนนี้เป็นตัวละครมนุษย์คนใหม่บวกกับ เอ่อ เรียกว่าไงดี มีพลังไฟสีแดงอยู่ในตาข้าง ขวาหรือซ้ายวะดูหน่อยดิ ข้างซ้ายวะ โอเคข้างซ้ายฮะซึ่ง พลังของ kitten นั้นนะเราก็นะ พูดไปตั้งแต่แรกว่าว่าไม่รู้ว่ามีมันมีอะไรบ้างบ้างนะนอกจากคาตานะนะ ก็มารอดูกันนะว่าจะมีอะไรอีกเพิ่มเติมอีก ซึ่งหลักๆตอนสู้กับเบ็ตตี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะเพิ่มอะไรบ้าง เนื่องจากคนสร้างนั้นไม่ได้อธิบายอะไรไว้เลยนะเราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะสำหรับ comic ของ kitten นะและประวัติที่ผมมาลองเอามาทำดูนะ ซึ่ง เอ่อเจ้าตัวเนี้ยมันอาจจะมี comic เพิ่มเติมเกี่ยวกับตอนสู้กับเบ็ตตี้ขึ้นมาบ้างนะเนื่องจากเริ่มมีการเอาแบบ ตัวละครหลายๆตัวมาสู้กับเบ็ตตี้กันแล้วนะเนื่องจากความกลัวนั้นไม่ใช่ทุกสิ่งอย่างที่จะชนะทุกอย่างนะ อืม แล้วก็เอ่อ ผมเองก็วาดแล้วนี่ว่าเบ็ตตี้ปะทะคิงแซนโอเค ก็นะสำหรับทุกท่านถ้าคุณลองวาดแบบตอนฉากต่อสู้ได้ก็ลองวาดดูนะเป็นภาพใหญ่ก็ได้หรือแบบเป็นภาพ comic ก็ได้ลองวาดกันดูนะ เราก็ยินดีเอามาติดให้ทุกท่านนะ โอเคขอขอบคุณที่รับชมนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ กูเกลียดวันจันทร์นี่คือคำพูดของ kitten